เรื่องนี้ก็น่ากลัวมาก ตอนแรกก็งงมากเลยว่า คืออย่างนี้เจ้าของโทรศัพท์มือถือคุณผู้ชมฮะเขาโทรศัพท์มือถือหายถูกไหมครับเมย์
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
แล้วประเด็นก็คืออย่างนี้ หลังจากนั้นเนี่ยเจ้าของมือถือเนี่ย ใครเป็นคนได้โทรศัพท์มือถือคืนนะครับ
ก็คือเจ้าของมือถือชื่อนายณัฐพลทำโทรศัพท์มือถือหายค่ะเมื่อตอนประมาณคืน 29 ต่อ 30 กันยายน แล้วคนไปเจอโทรศัพท์มือถือคือในบาสแต่ปรากฏว่าเขาก็บอกเขาถ่ายเล่นไปเรื่อยๆจนกระทั่งเดินไปถึงตึกร้างแล้วก็ไปถ่ายรูปนี้มาได้ในตึกร้าง
แป๊บหนึ่งคือเรื่องสยองเนี่ยมันมาจากกรณีที่คุณณัฐพงษ์ทำมือถือหายและสุดท้ายได้คืนถูกไหมครับเมย์จังหวะที่ได้โทรศัพท์มือถือคืนแล้วเปิดมือถือตัวเองดู
ค่ะ ใช่ อืม
เฮ้ยเจอศพเขาก็งงเจอกระดูกเขาก็งงเอ้าเจ้าของมือถือไม่เคยถ่ายกระดูกเอ้าแล้วกระดูกมันอยู่เป็นรูปในมือถือเขาได้ยังไงสุดท้ายเขาก็เลยต้องไปไล่เรียงว่าเฮ้ยไอคนที่เก็บมือถือได้น่ะมันไปถ่ายรูปอะไรมาไอคนเก็บมือถือได้ไล่เรียงไปตอนหลังก็คือไอเจ้าบาสถูกไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนแรกเลยเจ้าของมือถือเนี่ยเขายังไม่รู้เลยนะว่าใครเก็บได้แต่พอเขาได้คืนก็เห็นกระดูกเลยไล่เช็คกันว่ากระดูกนี้มันอยู่ที่ไหนจนในที่สุดกันจอมพลังเนี่ยเขาไปตามหากระดูกนี้จนเจอเอาเปิดภาพตอนที่กันไปตรวจตึกนะฮะเอาเต็มจอครับเต็มจอโดยคุณกันจอมพลังเนี่ยกับมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ไปดูที่ตึกนี้เพราะจะพิสูจน์รูปถ่ายกระดูกในมือถือซึ่งเจ้าของมือถือทำโทรศัพท์หาย
อืม ค่ะ
พอได้คืนกลับมาเจอรูปผีในโทรศัพท์ก็เลยต้องตามว่าไอ้ศพนี้มันอยู่ที่ไหนจนในที่สุดไปเจอว่าศพนี้อยู่ที่ตึกร้างอยู่ที่ปากเกร็ดคุณผู้ชมฮะคุณกันจอมพลังเนี่ยไปตรวจสอบแล้วก็เลยทราบแกะรอยมาว่าเฮ้ย
อืม อืม
แล้วก่อนจะถ่ายรูปเนี่ยต้นทางเนี่ยก็คือไอ้คนเก็บมือถือเนี่ยมันเป็นใครจนในที่สุดทราบว่าไอ้คนเก็บมือถือก็เป็นคนเร่ร่อนแล้วตึกนี้เนี่ยคนเร่ร่อนมักจะเข้าออกเป็นประจำก็เลยสันนิษฐานว่าจากกระดูกเนี่ยที่เจอเนี่ยคนเร่ร่อนที่ตายเนี่ยน่าจะตายมานานแล้ว
ค่ะ
แล้วคนที่เก็บมือถือได้ก็น่าจะมีการถ่ายรูปจนในที่สุดเจ้าของมือถือได้โทรศัพท์คืนไปเปิดเจอก็เลยเจอกระดูกสุดท้ายก็เลยตามแกะรอยมาหาศพจนเจอฮะล่าสุดวันนี้เราได้คุยกับเจ้าของโทรศัพท์มือถือถูกไหมครับเมย์
อืม ค่ะ
คุณณัฐพงศ์ก็เลยเปิดใจกับเราบอกว่าคืนวันที่ 29 ต่อคืนวันที่ 30 ตัวเองไปนั่งกินแถวแจ้งวัฒนะระหว่างเดินทางกลับทำมือถือหล่นหายเมื่อโทรเข้ามือถือตนเองกลับมีบุคคลปริศนารับสายบอกว่าเก็บได้แต่ไม่ยอมให้ข้อมูลที่ชัดเจนเหมือนคนสติไม่ดีหลังจากนั้นผมก็เลยเกลี้ยกล่อมบอกเฮ้ยขอคืนโทรศัพท์มือถือแล้วกันเห็นบอกว่าตอนนั้นจะให้เงินใช่ไหม
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าเมื่อขับรถเนี่ยไปกดเงินแล้วทำไมครับเมย์
ปรากฏว่าพลเมืองดีคนนี้หายไปแล้ว เขาก็เลยเช็คข้อมูลในโทรศัพท์ดูปรากฏอ้าวมันมีหลายภาพที่มีการถ่ายมาโดยที่เขาไม่ได้ถ่ายแล้วบางภาพเป็นชายปริศนานั่งในห้องน้ำแต่ที่ตกใจก็คือภาพโครงกระดูกนี่แหละแล้วเขายืนยันบอกว่ามันไม่ใช่ภาพที่โหลดมาจากอินเทอร์เน็ตนะมันคือภาพที่ถ่ายจากกล้องมือถือค่ะ
นี่ นั่นสิ คือสยองก็คือว่าพอพลเมืองดียอมคืนแต่เขาจะให้เงินพลเมืองดีไม่เอาแล้วรีบไปพอเปิดมือถือเสร็จเอาซวยแล้วเว้ยมือถือเรามีรูปศพ
อืม ค่ะ
เขาก็เลยงงว่าศพนี้มันมายังไงสุดท้ายกันจอมพลังเนี่ยก็เลยไปตามหาร่องรอยศพว่าศพอยู่ไหนศพมันก็อยู่ในตึกร้างสันนิษฐานว่าเป็นไปได้ไหมว่าคนที่เก็บมือถือของคุณณัฐพลได้ก็คือพวกเล่ร่อน
อืม ค่ะ
แล้วถ่ายศพเพื่อนแต่ไม่ยอมบอกว่าศพเพื่อนอยู่ไหนแล้วคืนมือถือเลยลองฟังเสียงคุณณัฐพลดูหน่อยฮะ
มอเตอร์ไซค์กลับบ้านโทรศัพท์ก็ใส่กระเป๋าไประหว่างทางครับมันน่าจะตกแต่ผมก็ไม่รู้ตัวนะว่าโทรศัพท์ตกอ่ะโทรศัพท์หายเอ๊ะทำยังไงโทรศัพท์ค้นหาในห้องไม่เจอ เราก็โทรเข้าครับโทรเข้า มีคนรับสาย เราก็พี่ครับผมขอโทรศัพท์คืนได้ไหมเนาะอะไรอย่างเงี้ยครับเอ้ยเราขอโทรศัพท์คืนได้ไหม เขาก็แบบคุยไม่รู้เรื่องเราก็เลยถามว่าพี่อยู่แถวไหนอะไรเงี้ยอยู่ร้านหมูกระทะคุยไปคุยมาอยู่แจ้งวัฒนะโอเคเราก็เฮ้ยมันหายสโคปมันจะอยู่ในพื้นที่ของเราอยู่แต่พอไปถึงเห็นเขาจริงๆเห็นเขายืนคุยโทรศัพท์กับเราอยู่ปุ๊บผมก็จอดรถพอจอดรถผมไม่ลงรถ ก็คือผมก็ลดกระจก แล้วก็คุยกับเขาบอกพี่ผมขอโทรศัพท์คืนได้ไหม เขาส่งให้แบบ ชิลมากเลยแบบชิลมากเขาก็ส่งให้ผมคราวนี้พอเสร็จปุ๊บผมก็ถามเขาพี่มีเลขบัญชีไหม ผมไม่มีเอ้ยพี่รอผมตรงนี้แป๊บนึงได้ไหม เดี๋ยวผมวนรถ ไปกดตังค์ที่ตู้ ATM ที่เซเว่นฝั่งตรงข้ามอะไรอย่างเงี้ยให้พอผมก็วนไปกดตังค์พอกดตังค์เสร็จวนกลับมาเขาไม่อยู่พอเปิดดูรูปปั๊บก็เห็นรูปแรกๆเอ้ยเขา ถ่ายในห้องน้ำแต่เราเห็นสไตล์เขาตั้งแต่ที่แล้วเอ้ยเขาน่าจะไม่ปกตินะอะไรเงี้ยเราก็เลื่อนเอ้ยเขามานั่งอยู่ในห้องน้ำที่แบบปกติคือแบบคนทั่วไปก็นั่งชักโครกนี่เขานั่งอยู่กับพื้นคงจะไม่อันนี้มั้งก็เลื่อนไปอีก 4-5 รูปปุ๊บผม ไปเจอรูปโครงกระดูกเอ้ยคอนเทนต์เปล่าวะ ครับเฮ้ยคอนเทนต์เปล่าวะดูดรูปมาจากในเน็ตหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นไฟล์ที่ถูกถ่ายจากกล้องมือถือเลย คราวนี้มาเสร็จปุ๊บปลุกแฟนเฮ้ยทำไงดีผมโพสต์กลุ่มนนทบุรีก่อนเลยในสโคปใกล้ๆนะเผื่อมีคนรู้จักอะไรเงี้ยว่าตึกนี้มันอยู่ตรงไหนให้ใครเข้าไปดูหน่อยว่ามันอะไรประมาณนี้ ทักเข้าเพจพี่กันครับแล้วสักแป๊บนึงสักประมาณไม่ถึงชั่วโมง ก็ทีมงานเขาก็โทรเข้ามา
ครับเรื่องนี้ที่มันน่าสนใจกลับมาตรงนี้ฮะอย่างที่บอกก็คือคนสติไม่ดี
เร็วมาก
อืม
เก็บมือถือได้และตัวเองได้คืนก็ถือว่าโชคดีแต่พอเปิดมือถือดันเจอศพมนุษย์และล่าสุดที่เมื่อกี้เขาเล่าให้ฟังบอกว่าคนพลเมืองดีเก็บมือถือได้ถ่ายรูปตัวเองเอาไว้ด้วย
ค่ะ อืม
ขอดูรูปพลเมืองดีหน่อยที่เอามือถือของคุณณัฐพลมาถ่ายหน้าตัวเองแต่ดันถ่ายในห้องส้วมคุณณัฐพลบอกเอ๊ะคนเรามันแปลกหรือเปล่าวะอยู่ๆนี่ฮะ
ค่ะ
คนเก็บมือถือได้ถ่ายตัวเองตอนนั่งอึ
อืม
นี่ฮะและขณะเดียวกันมีรูปด้วยแต่ต้องบอกก่อนว่าสุดท้ายความฉงนมันไปอยู่ตรงที่ว่าแล้วรูปศพกระดูกในตึกร้าง
อืม
คนคนนี้ชื่อว่าบาสคือพลเมืองดี
ค่ะ
คำถามคือบาสไปถ่ายรูปศพแล้วทำไมบาสไม่บอกแล้วบาสก็คืนมือถือให้ณัฐพลแบบชิวๆเลยล่าสุดตำรวจไปเจอบาสแล้วนะฮะเอาตัดภาพบาสไปหน่อยเพราะแน่นอนบาสจะต้องถูกถามว่าบาสไปฆ่าคนตายในตึกหรือเปล่าหรือยังไงเปิดภาพบาสเลยตำรวจปากเกร็ดครับคุณผู้ชมฮะเขาไปเจอบาสใช่ไหมสุดท้ายบาสเองเนี่ยบอกเขาเป็นคนเก็บของเก่าใช่ไหมครับเมย์
ค่ะ
และมีภาพในตึกที่นฤทธิ์เข้าไปสำรวจเจอกระป๋องกาว
อืม
เป็นไปได้ไหมว่าบาสเองอ่ะพูดกันตามตรงบาสน่าจะดมด้วย
อืม
ภาพอินเสิร์ตนฤทธิ์เมื่อกี้ครับที่เดินเข้าไปสำรวจในตึกร้าง เราไปเจอกระป๋องกาวด้วยเข้าใจว่าบาสเนี่ยแกก็น่าจะเก็บของเก่าแล้วสติสตังแกก็ไม่ค่อยดีแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยบาสเคยโดนคดีลักทรัพย์ใช่ไหมครับเมย์
ค่ะ
แล้วก็เลยออกมาอยู่ที่ตึกร้าง
อืม
แกก็บอกว่าจริงๆแล้วศพที่เจอในตึกเนี่ยแกไม่ได้ฆ่าแต่เป็นใครครับเมย์
อืม คือแกบอกว่าตอนนั้นค่ะแกไม่เคยเจอแกเก็บโทรศัพท์ได้แล้วแกก็เดินมาเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงตึกร้างนะคะคือเขาเคยเข้ามานอนเล่นอยู่ที่ตึกร้างนี้มาก่อนแล้วเมื่อปีที่แล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้เคยจับคดีลักทรัพย์ที่สภ.ปากเกร็ดก็มาอยู่ที่ตึกนี้เข้าไปบ่อยไปเก็บของเก่าขยะไปวางค่ะแล้วเคยไปนอนชั้นล่าง 2-3 ครั้งแต่วันที่ไปเจอเนี่ยแกบอกว่าแกเดินขึ้นไปตึกร้างชั้น3ปรากฏไปเจอศพแกก็ตกใจหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายภาพเพราะปกติไม่เคยเดินขึ้นมาชั้น3เลยแต่อยากถ่ายเซลฟี่ตัวเองอยากลองกล้องโทรศัพท์ถ่ายบิวแต่มาเจอศพผ่านไปสักพักตอนเที่ยงเจ้าของคือคุณณัฐพลติดต่อมาบอกว่าจะเข้ามาเอาโทรศัพท์และจะให้เงินเป็นการตอบแทนก็เลยนัดคุณณัฐพลแล้วก็เอาโทรศัพท์ไปส่งคืนแต่ปรากฏพอคืนไปแล้วกลับไปที่บ้านไปหาตายายตำรวจมาตามหาแล้วก็มาพูดคุยทางด้านของบาสก็เลยบอกว่าเขาไม่มีโทรศัพท์นะแล้วตอนนี้รู้สึกตกใจนิดๆเพราะไม่เคยเจอศพมาก่อนกินข้าวไม่ลงและภาพติดตาจนถึงตอนนี้ปกติ
ถ่ายเลย อ้าว แป๊บนึงนะ คำถามคือแล้วเองทำไมแจ้งตำรวจตั้งแต่แรกประเด็นมันอยู่ตรงนี้ถ้าเองแจ้งตำรวจตั้งแต่เจอศพเนี่ยนะเองจบแล้วแต่ประเด็นคือเองดันถ่ายรูปศพไงแล้วก็ไปคืน
ใช่ ใช่ค่ะ
เขาน่าจะสติไม่ดีใช่ไหมเขาเลยไม่แจ้งตำรวจ
นั่นน่ะสิ
เอามีเสียงบาสเนี่ยฮะ
ก็จะเดินไปลองกล้องครับ ถ่ายรูป
ก็จะเล่นโทรศัพท์ไปเรื่อยๆอืม
ครับ บังเอิญไปเจอศพผมก็เลยถ่ายไว้
แล้วทำไมถึงเดินขึ้นไปอ่ะปกติไม่เดินขึ้นไป
ปกติไม่เดินครับไม่รู้นึกไง
ไม่รู้นึกยังไงหรอ ปกติก็อยู่แต่ชั้นล่างใช่ไหมเราตามที่เราบอกเนี่ย
ครับ
แต่วันนี้เดินขึ้นไป
ครับ
ชั้นไหน
ก็ประมาณชั้น3ชั้น4ครับ
เดินขึ้นไปเลยสุดเลย
ครับ
ก็ถ่ายไปด้วยอย่างเงี้ยหรอเดินไปถ่ายไปหรือว่า
ไม่ได้ถ่ายไป ความที่ผมตกใจเนี่ยเจ้าของเจอเจ้าของเนี่ยผมว่า เอ๊ะเจ้าของโทรศัพท์ไปไหนนะ ก็เหมือนอยากได้ของเขาอย่างเงี้ยครับ
อืม
ผมก็เลยเดินขึ้นไปแอบถ่าย ไปถ่ายรูปแล้วเจอศพ
แล้วประเด็นคือในตึกเนี่ยเขาจะเอาบาสน่าจะดมกาวด้วยแหละก็เลยแบบกึ่มๆยิ้มๆหน่อยเนี่ยนะหลอนๆหน่อยเนี่ยนะฮะก็เลยไม่สะทกสะท้านกับศพเนี่ยนะฮะแต่ประเด็นคือศพน่าจะตายนานแล้วเพราะว่าศพเนี่ยเหลือแต่กระดูกแล้วเนี่ยนะฮะเอาประมาณนี้ก็แล้วกันเพราะจริงกว่าจะแกะรอยหาบาสได้เนี่ยจนไปถึงสภ.ปากเกร็ดก็ค่อนข้างยากเพราะตอนแรกบาสก็คือแบบชิวๆคือเสร็จแล้วบาสก็เฉิบหายไปเลยเนี่ยนะฮะจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยตำรวจเขาเลยต้องไปคลี่เรื่องปมศพว่าเอ๊ะบาสเกี่ยวกับการฆ่าหรือเปล่าเขาก็เลยต้องแกะรอยบาสจนสุดท้ายบาสคือไปดมกาวแล้วก็บังเอิญเจอศพแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ไม่กล้าบอกเพราะตัวเองเคยมีคดีเก่าดังนั้นก็เลยคืนโทรศัพท์มันไปอย่างนั้นแหละแล้วก็ทิ้งศพเอาไว้สุดท้ายเขาไม่ผิดนะฮะถูกไหมคดีนี้อ้าวจบฮะ
ค่ะ